ท่านยังคิดเผื่อไปถึงนักช้อปปิ้งค่ะ ท่านคิดค้นนะคะ เครื่องมือที่ชื่อว่า Happpy Fruity ช่วยให้คนนะคะได้มีเงินช้อปปิ้ง ครูเล็กชื่อวาสนานุแทนค่ะ ที่ครูเล็กประทับใจจริงๆเลยนะคะ อดีตครูเล็กอะเคยเป็นคนที่ทำงานประจำแล้วก็มาทำธุรกิจส่วนตัว แล้วผันสู่ออนไลน์ ผันไปผันมาครูเล็กก็อยู่ ออนไลน์ที่เป็นแพลตฟอร์มของต่างชาติค่ะ แล้วครูเล็กก็สร้าง พลังฐานผู้บริโภคแบบนี้ มากกว่า สี่แสน คนขึ้นไปค่ะ <laughs> แล้วก็แบบ มันมีความประทับใจตรงที่ว่าวันหนึ่งเคยคิดว่าทำไมประเทศไทยเราไม่มีธุรกิจ layer สามที่เป็นแพลตฟอร์มนะคะ เพราะว่าถ้าประเทศไทยจะมี การยกระดับพัฒนาของคนไทยให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้เนี่ย มันต้องเข้าสู่ layer สามคือแพลตฟอร์มค่ะ แล้ววันนี้ มันไม่มีของคนไทยนะคะ ที่จริงจังเป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์อ่ะ สิ่งที่ครูเล็กประทับใจคือวันนี้ศิวิไลมอลล์เป็นของคนไทย นะคะ อยากให้ขอบคุณท่านดรยศวัฒน์ค่ะ นะคะ มันไม่มีนะคะแพลตฟอร์มตัวไหนที่ส่งเสริมผู้ประกอบการไทย เอส เอ็ม อี ไทยนะคะ อย่างจริงจังค่ะ วันนี้ประเทศไทยเราโชคดีที่มีท่านดรยศวัฒน์นะคะ สร้างแพลตฟอร์ม layer สามเพื่อสนับสนุน เอส เอ็ม อี ไทยนะคะ และ ท่านยังคิดเผื่อไปถึงนักช้อปปิ้งค่ะ ท่านคิดค้นนะคะ เครื่องมือที่ชื่อว่า Happpy Fruity ช่วยให้คนนะคะ ได้มีเงินช้อปปิ้ง เมื่อคนนะคะ มีกำลังช้อปปิ้งอ่ะ ร้านค้าได้ขายของค่ะ เกิดการซื้อเกิดการขายทุกคนน่ะ ได้ผลประโยชน์ร่วมกัน ทำให้เรากลายเป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์ที่มันสร้างความสมดุลนะคะ อันนี้ประทับใจมากต้องขอบคุณมากๆค่ะ นะคะ แล้วก็ความเชื่อมั่นนะคะ ทุกคน เจ้าของคนดี มีคุณธรรม ซื่อสัตย์จริงใจ ซื่อตรง และตั้งใจมุ่งมั่นพัฒนาแอป เพื่อช่วยให้พวกเราเติบโต เป็นเจ้าของ partner ร่วมที่ร่ำรวยไปด้วยกันสุดยอดไหมคะ สุดยอดนะคะ แล้วก็ความมั่นใจอีกนะคะ คือต้องขอบคุณคุณเกลค่ะ แล้วก็ผู้ร่วมก่อตั้ง แล้วก็นะคะท่านดรที่พัฒนาระบบเพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้ใช่ไหมคะ แล้วทุกคนเข้าใจศิวิไลมอลล์ไปส่งต่อให้คนไทยรู้จักศิวิไลมอลล์ ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะระบบส่วนกลางมากๆที่ส่งต่อระบบให้คนไทยได้รู้จักศิวิไลมอลล์เยอะๆค่ะระบบเนี่ยทั้งนะคะ แอล พี พี ของบริษัทแล้วก็กลุ่มการเรียนรู้ของนะคะพี่ๆ partner แต่ละส่วนเนี่ย จะช่วยทุกคนให้เข้าใจและเรียนรู้ประสบความสำเร็จนะคะเป็น partner ที่เป็น five star และนะคะมีอิสรภาพชีวิตไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะ